สวัสดีครับทักเรียนวันนี้ครูมีภาพที่น่าสนใจมาให้นักเรียนดูนะครับนักเรียนเห็นความผิดปกติที่อยู่ในภาพหรือเปล่าโดยทั่วไปมนุษย์เราจะมีสีตาเพียงสีเดียวแต่ผู้ชายคนนี้มีสีตาสองสีคือสีฟ้าและสีเหลืองซึ่งเกิดมาจากความผิดปกติของยีนที่ควบคุมการสร้างสีของตานอกจากลักษณะตาสองสีแล้วนักเรียนรู้จักความผิดปกติทางพันธุก,กรรม หรือโรคทางพันธุกรรมแบบอื่นอีกหรือเปล่าครับในวันนี้เราจะมาหาคําตอบกันว่าโรคทางพันธุกรรมคืออะไรและมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์ที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ซึ่งจะได้เซลล์ใหม่ที่มีจํานวนโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งเมื่อเกิดการปฏิสนธิเซลล์สืบพันธุ์มารวมตัวกันจะได้ไซโกดที่มีจํานวนโครโมโซมเท่ากับพ่อแม่ตัวอย่างเช่น ในเซลล์ร่างกายของมนุษย์มีคโครโมโซมเท่ากับ46แท่งถ้าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเกิดความผิดปกตินักเรียนคิดว่าจะส่งผลอย่างไรกับจำนวนคโครโมโซมครับเราจะมาลองหาคำตอบนี้จากสถา,านการณ์ต่อไปนี้พร้อมๆกันดูนะครับหญิงคนหนึ่งตั้งครรภ์เมื่ออายุ45ปีแพทย์ได้เจาะน้ำคล่ำเพื่อนำเซลล์ของทารกไปตวรวจโครโมโซมได้ผลดังภาพจากภาพ นักเรียนทราบไหมครับว่าทารกคนนี้เป็นเพศใดและมีจำนวนโครโมโซมผิดปกติหรือไม่อย่างไรเมื่อนำภาพโครโมโซมของทารกที่กำหนดให้มาเปรียบเทียบกับทารกปกติเราจะทราบว่าเป็นทารกเพศหญิงเพราะมีโครโมโซมเพศเป็น XX X และมีจำนวนโครโมโซมทั้งหมด47แท่ง โดยมีจำนวนโครโมโซมคู่ที่21เกินมาหนึ่งแท่งโครโมโซมที่เกินมานั้นเกิดจากความผิดปกติในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสที่โครโมโซมไม่แยกออกจากกันทำให้จำนวนโครโมโซมในเซลล์สืบพันธุ์และไซโกดมีมากกว่าปกติบนโครโมโซมหนึ่งแท่งอาจมียีนอยู่หลายร้อยถึงหลายพันยีนเมื่อเกิดความผิดปกติกับโครโมโซมย่อมส่งผลต่อ ลักษณะทางพันธุกรรมถ้าความผิดปกตินั้นสามารถส่งต่อไปอยังรุ่นลูกได้ก็จะทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมโรคทางพันธุกรรมที่มีคโครโมโซมคู่ที่2 1เกินมาหนึ่งแท่งคือกลุ่มอาการดาวหรือดาวซินโดมคนที่เป็นกลุ่มอาการดาวจะมีความผิดปกติของร่างกายหลายอย่างเช่นหางตาชี้ขึ้นลิ้นจุกปากลิ้นแตกเป็นร่อง ดั้งจมูกแบนนิ้วมือสั้นป้อมและมีพัฒนาการทางสมองช้าข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตพศ2559แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอายุของมารดากับจำนวนทารกที่เป็นกลุ่มอาการดาวนักเรียนคิดว่าอายุของแม่มีความสัมพันธ์อย่างไรกับความเสี่ยงที่ลูกจะเป็นกลุ่มอาการดาวครับจากข้อมูล แสดงให้เราเห็นว่าจำนวนเด็กที่เป็นกลุ่มอาการดาวมีน้อยในแม่ที่มีอายุน้อยและเพิ่มมากขึ้นในแม่ที่มีอายุมากแสดงว่าถ้าแม่ตั้งครรภ์นในช่วงที่มีอายุมากก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นที่ลูกจะเป็นกลุ่มอาการดาวครับกลุ่มอาการดาวเป็นโรคทางพันธุก,กรรมที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นของจำนวนโครโมโซมนักเรียนทราบไหมครับว่า นอกเหนือจากสาเหตุนี้โรคทางพันธุกรรมยังเกิดขึ้นได้จากสาเหตุใดได้อีกบ้างนอกจากโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของคโครโมโซมแล้วยังมีโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของยีนด้วยเช่นโรคทาลัสซีเมียซึ่งเกิดจากความผิดปกติของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์โปรตีนที่เป็นส่วนประกอบของเฮโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดงทําให้เซลล์เม็ดเลือดแดง มีอายุสั้นและแตกง่ายผู้ป่วยที่เป็นโรคทาลัสซีเมียจะมีภาวะซีดตาเหลืองตัวเหลืองตับและม้ามโตร่างกายจเจริญเติบโตช้ากว่าปกติโรคทาลัสซีเมียเป็นโรคทางพันธุกรรมที่เป็นลักษณะด้อยผู้ป่วยจะมีแอลลีนด้อยทั้งคู่ส่วนผู้ที่มีแอลลีนด้อยเพียงหนึ่งแอลลีนจะไม่แสดงอาการของโรคแต่สามารถถ่ายทอดแอลลีนด้อย ไปสู่ลูกหลานได้เรียกบุคคลดังกล่าวว่าพาหะของโรคแน่นอนครับว่าไม่มีใครอยากให้คนในครอบครัวป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรมแล้วพ่อแม่จะทราบได้อย่างไรครับว่าลูกมีความเสี่ยงแค่ไหนที่จะป่วยด้วยโรคทางพันธุกรรมโรคทางพันธุกรรมก็เป็นลักษณะทางพันธุกรรมแบบหนึ่งดังนั้นถ้าเราทราบลักษณะทางพันธุกรรมของพ่อแม่ก็จะสามารถทำนายโอกาส ที่ลูกจะเกิดโรคทางพันธุกรรมได้ด้วยการเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นเราจะมาลองพิจารณาจีโนไทป์และเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของคู่แต่งงานต่อไปนี้กันดูนะครับกำหนดให้ b ีใหญ่แทนแอลีนเด่นซึ่งแสดงลักษณะปกติและ b ีเล็กแทนแอลีนด้อยซึ่งแสดงลักษณะโรคธาลัซีเมีย ดังนั้นคนปกติจะมีจีนโนไทป์เป็น b ใหญ่ b ใหญ่คนที่เป็นพาหะจะมีจีนโนไทป์เป็น b ใหญ่ b เล็กส่วนคนที่ป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียจะมีจีนโนไทป์เป็น b เล็ก b เล็กจากตารางจีนโนไทป์ของชายและหญิงทั้ง3มคู่นักเรียนคิดว่าชายหญิงคู่ใดมีความเสี่ยงที่ลูกจะป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียมากที่สุดเราสามารถทำนายความเสี่ยง ในการเกิดโรคทาลัสซีเมียของลูกได้ด้วยการเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของพ่อแม่ซึ่งครูจะเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของชายหญิงคู่ที่1ก่อนนักเรียนลองเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของชายหญิงคู่ที่2และ3ดูนะครับสำหรับชายหญิงคู่ที่1พ่อมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ซึ่งเป็นปกติแม่มีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ b เล็ก ซึ่งเป็นพาหะดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อจึงเป็นบีใหญ่ทั้งคู่ส่วนเซลล์สืบพันธุ์ของแม่เป็น B ีใหญ่และบีเล็กเมื่อเกิดการปฏิสนธิทำให้จีโนไทป์ของลูกมีโอกาสเป็น B ีใหญ่บี B. ใหญ่และ B ีใหญ่บีเล็กดังภาพแสดงว่าลูกของชายหญิงคู่ที่หนึ่งมีโอกาส50ที่จะเป็นปกติและมีโอกาส50 ที่จะเป็นพาหะเห็นไหมครับง่ายนิดเดียวนักเรียนลองเขียนแผนภาพการผสมจีโนไทป์ของชายหญิงคู่ที่2และ3ดูนะครับนักเรียนเขียนแผนภาพเสร็จหรือยังครับชายหญิงคู่ที่สองพ่อและแม่มีจีโนไทป์เป็น BI B ีใหญ่ B เล็กซึ่งเป็นพาหะทั้งคู่ดังนั้น เซลสืพันธ์ของชายหญิงคู่นี้จึงเป็น b ใหญ่และบีเล็กทำให้จีโนไทป์ของลูกเป็น BI BI, b ใหญ่ b ใหญ่ B ใหญ่บเล็กและ b ีเล็กบีเล็กดังภาพสแสดงว่าลูกของชายหญิงคู่ที่สองมีโอกาส25%ที่จะเป็นปกติมีโอกาส50%ที่จะเป็นพาหะและมีโอกาส25% ที่จะเป็นโรคทาัสซีเมียชายหญิงคู่ที่3พ่อมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็กซึ่งเป็นพาหะแม่มีจีโนไทป์เป็น B เล็ก B เล็กซึ่งเป็นโรคทาัสซิเมียดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อจึงเป็น B ใหญ่และ B เล็กส่วนเซลล์สืบพันธุ์ของแม่เป็น B เล็กทำให้จีโนไทป์ของลูกเป็น B ใหญ่ B เล็ก และ B เล็ก B เล็กดังภาพแสดงว่าลูกของชายหญิงคู่ที่3มีโอกาส50%ที่จะเป็นพาหะและมีโอกาส50%ที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเมื่อพิจารณาข้อมูลทั้งหมดแล้วนักเรียนทราบหรือ,อยังครับว่าชายหญิงคู่ใดมีความเสี่ยงที่ลูกจะป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียมากที่สุดเมื่อเรานําข้อมูลที่ได้มาสรุปเป็นตาราง จะได้ผลนะครับว่าชายหญิงคู่ที่1ไม่มีโอกาสเลยที่ลูกจะป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียส่วนชายหญิงคู่ที่2มีโอกาส25%และชายหญิงคู่ที่3ม,มีโอกาส50%ที่ลูกจะป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียดังนั้นชายหญิงคู่ที่3จึงมีโอกาสมากที่สุดที่ลูกจะป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียโรคธาลัสซีเมียเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยแอลลีนด้อย ดังนั้นคู่แต่งงานที่มีอลลีนด้อยจึงมีความเสี่ยงมากกว่าคู่แต่งงานที่มีอลลีนเด่นโรคทางพันธุกรรมเป็นปัญหาที่สำคัญเนื่องจากสามารถถ่ายทอดจากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ตัวอย่างเช่นโรคธาลัสซีเมียในประเทศไทยมีประชากรที่เป็นพาหะประมาณ18-24ถึงล้านคนคิดเป็น3 4เปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดและเป็นผู้ป่วยประมาณห0แสนคนในแต่ละปีมีเด็กเกิดใหม่ที่ป่วยเป็นโรคประมาณ1 2 0 0 0คนนักเรียนคิดว่าเราต้องใช้งบประมาณในการรักษาผู้ป่วยปีละเท่าไหร่ครับเราใช้งบประมาณในการรักษาผู้ป่วยปีละไม่น้อยกว่า5 0 0 0 6 0ถึง6,000ล้านบาทจะเห็นได้ว่า โรคทางพันธุกรรมนอกจากจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวแล้วยังส่งผลกระทบต่อคุณภาพประชากรเศรษฐกิจและสังคมดังนั้นการตรวจวินิจฉัยภาวะเสี่ยงจากโรคทางพันธุกรรมเพื่อวางแผนก่อนแต่งงานและมีบุตรจึงเป็นเรื่องสำคัญจากกิจกรรมที่ผ่านมาเราสามารถสรุปได้ว่า 1. การเปลี่ยนแปลงของโครโมโซมและยีน อาจทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมเช่นกลุ่มอาการดาวโรคทาล,ลสัสเมีย 2. การตรวจวินิจฉัยความเสี่ยงจากโรคทางพันธุกรรมเพื่อวางแผนก่อนแต่งงานและมีบุตรเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคลิปนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมทำให้ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในตอนหน้าเราจะมาดูกันนะครับว่า มนุษย์สามารถนำความรู้ในเรื่องนี้ไปใช้ประโยชน์กับอะไรได้บ้างสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ